ครับวันนี้เราจะมาดูกันที่ ภาพกุหลาบเป็นไม้แกะนะครับแกะจากไม้สนโบราณอายุมากกว่าพันปี นะครับเป็นไม้ที่ขึ้นอยู่ในเทือกเขาสูงอาริซันเป็นไม้ที่มีคุณลักษณะพิเศษก็คืออายุมากกว่าพันปีเพราะฉะนั้นก็จะเป็นไม้ที่มีเทพเจ้ามาสิงสถิตการนำมาแกะเป็นรูปต่างๆนี่จะถือว่ามีพลังนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งรูปนี้เนี่ยเป็นรูปของดอกกุหลาบและก็ฝูงนก กระจาบ นะฮะ ซึ่งมันหมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงและก็การ ขยันทำมาหากินรวมทั้งความสุขสดชื่นที่จะเกิดขึ้นจากการมีกุหลาบเนี่ยตั้งอยู่เราสามารถตั้งวางเอาไว้ได้ในห้องโถง ห้องรับแขกห้องแรกนะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดความรักความสัมพันธ์ที่ดีภายในครอบครัวแล้วก็รวมทั้งทำให้เกิดการขยันทำมาหากินจนกระทั่งเกิดความร่ำรวยครับ การตกแต่งภาพด้วยฝูงนกนะครับเราจำเป็นที่จะต้อง ดูฝูงนกนี้ให้ถึงร้อยตัวถ้าถึงร้อยตัวเนี่ยก็หมายถึงความมั่งคั่งที่จะมาถึงความเจริญรุ่งเรืองที่เกิดจากการทำมาหากิน นะครับรวมทั้งรวมทั้งหมายถึงความสามัคคีที่จะเกิดในหมู่เราครับ ภาพนกร้อยตัวนี่เราสามารถที่จะติดตั้งที่ไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านสถานที่ทำงาน นะครับอันนี้สามารถติดติดได้โดยที่มีความหมายอันเดียวกันครับ จำนวนของนก ในกรณีเกี่ยวกับเรื่องจำนวนของนกนี่นะครับถ้าเป็นฝูงเนี่ยไม่เป็นไรแต่ว่าต้องดูให้ดีนะครับถ้ามีจำนวนห้านะครับจะเป็นความหมายที่ไม่ดีซึ่งหมายถึงความเสียหายต่างๆที่จะเกิดขึ้นภาพกุหลาบเนี่ยเราสามารถตกแต่งได้นะครับแต่ว่า โดยความถูกต้องแล้วเนี่ยภาพกุหลาบเนี่ยหรือภาพดอกไม้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความรักเนี่ย จะติดเอาไว้ในบ้านได้แต่ไม่ควรติดเอาไว้ในสถานที่ทำงานนะเป็นข้อต้องห้าม เรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความรักนะไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หรือนกเป็ดน้ำอย่างที่เคยได้กล่าวมาแล้วเนี่ยเราไม่ควรนำไปติดเอาไว้ในสถานที่ทำงานนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เกิดเรื่องยุ่งขึ้นเกี่ยวกับระหว่างหญิงชายครับ ดอกไม้ต้องห้ามที่ไม่ให้ติดในบ้านก็คือดอกโบตัน นะครับดอกโบตันนี่เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักความสัมพันธ์ ซึ่งไม่ควรที่จะนำมาติด ในกรณีที่เป็นดอกโบตันนี้นะครับเพราะว่าถ้าเอานำมาติดแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดเรื่องอื้อฉาวขึ้นแต่ถ้าสำหรับเป็นกรณีคนโสดเนี่ยยังสามารถติดได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่แต่งงานแล้วหรือมีคู่แล้วเนี่ยดอกโบตันเนี่ยไม่ควรนำมาติดโดยเฉพาะอย่างยิ่งภายในห้องนอนนะครับ